สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาแนะนำเครื่องชั่งของ JADEVER นะคะ ตัวนี้จะเป็นรุ่น JWL พิกัดอยู่ที่ 15 กิโลกรัม ค่าละเอียด 0.5 กรัมนะคะสำหรับตัวนี้ถ้าลูกค้าได้ไปเขาจะมีจานชั่งแยกมาให้กับตัวเครื่องแบบนี้นะคะ ลูกค้าสามารถประกอบจานชั่งเข้ากับตัวเครื่องได้เลย ในกล่องก็จะมีสายชาร์จให้ 1 เส้นแบบนี้นะคะ ซึ่งตัวนี้จะใช้แบตเตอรี่ในการทำงานลูกค้าไม่จำเป็นต้องชาร์จแบตตลอดเวลาค่ะ สามารถชาร์จกับไฟบ้านได้เลยนะคะ เพราะหัวชาร์จก็จะเป็นปลั๊กไฟแบบนี้เลย แล้วก็ตูดนะคะ ก็จะสามารถต่อเข้ากับเครื่องชั่งได้นะคะ เป็นรูแบบนี้ แล้วก็ในกล่องก็จะมีคู่มือการใช้งานนะคะ เป็นคู่มือเครื่องชั่งภาษาไทยและภาษาอังกฤษค่ะ ตัวนี้นะคะผ่านการตรวจรับรองจากสำนักงานกลางชั่งตวงวัดเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มการใช้งานกันได้เลยค่ะ เครื่องชั่งรุ่น JWL นะคะ ปุ่มเปิดปิดเขาจะอยู่ด้านนี้นะคะ ลูกค้าสามารถกดเปิดปิดที่ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ จากนั้นนะคะรอเลขรันลงศูนย์ค่ะสำหรับรุ่นนี้จะมีหน่วยการชั่งอยู่ที่ 2 หน่วยนั่นก็คือหน่วยกิโลกรัมแล้วก็หน่วยกรัมนะคะ ถ้าหากลูกค้าต้องการเปลี่ยนหน่วยเปิดเครื่องมาแล้วเป็นกิโลกรัม แต่ต้องการเปลี่ยนเป็นหน่วยกรัมนะคะ กดปุ่ม unit 1ครั้งค่ะ ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นกรัมนะคะ สามารถดูได้ที่หน้าจอเลยนะคะ เดี๋ยวเราลองนำสินค้าขึ้นชั่งในหน่วยกรัมก่อนนะคะ ตัวนี้จะเป็นนะคะน้ำหนักนะคะ1กิโลกรัมนะคะก็คือ 1,000 กรัมนะคะ ตัวจุดเขาก็จะมาอยู่ตรงนี้เนาะแต่ถ้าหากว่าเราเปลี่ยนเป็นหน่วยกิโลกรัมนะคะ ก็คือกดปุ่ม unit นะคะ จนกว่าจะขึ้นเป็นหน่วยกิโลกรัม เมื่อยกขึ้นชั่งนะคะ เขาก็จะขึ้นเป็น 1.0000 แบบนี้นะคะ สำหรับฟังก์ชันถัดไปนะคะ เราจะมาดูฟังก์ชันนับชิ้นงานกันค่ะ ปุ่ม unit ที่เรากดเมื่อกี้เปลี่ยนจากกิโลเป็นกรัมนะคะ หากกดอีกหนึ่งครั้งนะคะ จะเปลี่ยนหน่วยเป็น PCS เมื่อหน้าจอขึ้น PCS นะคะ แปลว่าเครื่องชั่งกำลังเตรียมตัวสู่โหมดการนับชิ้นงานค่ะ หลังจากขึ้น PCS แล้วให้ลูกค้านะคะ กด GN ค้างไว้ เมื่อหน้าจอขึ้นเป็นเลข 10 นะคะ ให้ลูกค้านะคะสามารถเลือกตรงนี้ได้เลยว่าต้องการ test น้ำหนักของชิ้นงานจำนวนกี่ชิ้นนะคะ ก็เลือกได้ตั้งแต่ 10 ชิ้นจนถึง 1,000 ชิ้นเลยนะคะ เดี๋ยวตอนนี้เราจะมาทดสอบ 10 ชิ้นกันก่อนนะคะ ถ้าหน้าจอตรงนี้นะคะขึ้นเป็นเลข 10 นะคะ ให้ลูกค้าชั่งชิ้นงานจำนวน 10 ชิ้นขึ้นไปได้เลยค่ะ อันนี้เป็นชิ้นงานจำนวน 10 ชิ้นนะคะ หากชั่งเสร็จแล้วให้ลูกค้านะคะ กด Tare 1 ครั้งค่ะ เครื่องเขาก็จะนับให้ว่านี่คือชิ้นงาน 10 ชิ้นนะคะ ถ้าหากลูกค้านำชิ้นงานออก เครื่องก็จะนับเป็น 8 ชิ้นนะคะ ถ้าเพิ่มเข้าไป เครื่องก็จะนับจำนวนชิ้นงานให้นะคะ เป็น 12 ชิ้นค่ะ ขึ้นอยู่กับจำนวนชิ้นงานที่ลูกค้าใส่เข้าไปหรือว่านำออกมานะคะ เรามาดูฟังก์ชันถัดไปกันค่ะ ฟังก์ชัน High Low OK นะคะ ก็คือฟังก์ชันที่ลูกค้าเนี่ยจะตั้งค่าน้ำหนักที่ต้องการไว้นะคะ หากสินค้าที่ชั่งมีน้ำหนักมากกว่าที่เราตั้งค่าไว้นะคะ เครื่องก็จะร้องเตือนหรือน้อยกว่าน้ำหนักที่เราตั้งค่าไว้เครื่องก็จะร้องเตือนเช่นกันค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราอย่าลืมเปลี่ยนหน่วย PCS ตรงนี้นะคะ ให้กลายเป็นหน่วยกิโลกรัมการชั่งปกตินะคะ จากนั้นหากลูกค้าต้องการใช้ฟังก์ชัน High Low OK ให้ลูกค้ากดปุ่ม High ค้างไว้ค่ะ ตัวเลขก็จะกระพริบแบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะตั้งค่าน้ำหนักที่ลูกค้าต้องการได้เลยค่ะ ในที่นี้จะตั้งเป็น 2 กิโลกรัมก่อนนะคะ เนื่องจากว่าเครื่องชั่งเนี่ยมีหน่วยมีค่าละเอียดอยู่ที่ 0.5 นะคะ เราจะตั้งเผื่อไว้ประมาณ 5 กรัมนะคะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ ให้กดเซฟได้เลยค่ะ จากนั้นเรามาตั้ง low กันค่ะ น้ำหนักต่ำสุดที่ลูกค้าต้องการ เดี๋ยวเรากดปุ่ม low ค้างไว้ได้เลยค่ะ จากนั้นตัวเลขจะกระพริบแบบนี้นะคะ เนื่องจากเราต้องการ 2 โลนะคะ เดี๋ยวเราจะตั้งค่าตรงนี้นะคะ ให้เป็น 1.9995 นะคะ เผื่อค่าคลาดเคลื่อนหรือค่าละเอียดของเครื่องด้วยนะคะ ลูกค้าสามารถเพิ่มตัวเลขได้ที่ปุ่มบวก หรือลดตัวเลขได้ที่ปุ่มลบนะคะ และหากต้องการนะคะ ขยับหน่วยนะคะ สามารถกดปุ่ม Tare หรือ MR นะคะ เพื่อขยับซ้ายขวาได้เลยค่ะ เราก็ตั้งเป็น 1.9995 เรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นกดเซฟได้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาลองชั่งกันนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นตุ้มน้ำหนักนะคะ ขนาด 1 กิโลกรัม เราชั่งลงไปแล้วนะคะ ปรากฏว่าน้ำหนัก 1 กิโลกรัมน้อยกว่าค่าที่เราตั้งไว้นะคะ เครื่องก็จะขึ้นแสงไฟตรงนี้นะคะ ที่โล แล้วก็มีเสียงร้องแจ้งเตือนค่ะ ถ้าหากว่าเราชั่ง 2 กิโลกรัมพอดีนะคะ ในระหว่างที่เราตั้งค่าเอาไว้เนี่ย เครื่องก็จะไม่ร้องและโชว์คำว่าโอเคขึ้นมานะคะ จะเป็นไฟสีเหลืองแบบนี้นะคะ ในกรณีที่เกิน ในกรณีที่น้ำหนักเกินนะคะ เครื่องก็จะส่งเสียงร้องเช่นกันค่ะ ก็จะขึ้นแสงไฟสีแดงตรงไฮพร้อมกับเสียงตี๊ดนะคะ ฟังก์ชัน High Low OK ก็จะมีการใช้งานและการตั้งค่าประมาณนี้ค่ะ การใช้งานเครื่องชั่ง JWL ก็จะมีการตั้งค่าประมาณนี้นะคะ หากลูกค้าสนใจสั่งซื้อเครื่องชั่งสามารถติดต่อได้ที่เทพ Innovation ได้เลยค่ะ